อันนี้ด้านยาวก่อนนะครับ มาถึงเสาเนาะเท่าไหร่
สิบเจ็ดเมตร
สิบเจ็ดเมตรโอเค
ตรงนี้พี่
หน้ากว้างเท่าไหร่
หน้ากว้างหกเมตร
หน้ากว้างหกเมตร โอเค อันนี้หน้าบ้านนะครับ ยาวเลยเนาะ ยาวเลยนะครับ
ยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบสี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด
อ่า
เก้าสิบสี่โอเค อันนี้ก็วัดความกว้างนะครับ เอาตรงนี้เป็นหลักนะครับแนวแนวตรงเนาะเอาแนวตรงเป็นหลักเลยเนาะ เนี่ยครับปื๊ดเท่าไหร่
แปดเมตรหกครับ
แปดเมตรหก ก็คิดแค่แปดเมตรเกินมาหก หกเซนใช่ไหม เกินหกเซนใช่ไหมอ่าโอเค
อ่าฮะ
แปดเมตร
แปดเมตร
จดแค่จดแค่แปดเมตรครับ หก หกเซนแถมให้ครับ เดี๋ยวนะเท่าไหร่อันนี้นี้ทางเข้านะครับ
ห้าเมตรห้าสิบสอง
เท่าไหร่นะ
สิบห้าเมตรห้าสิบสอง
สิบห้าเมตรห้าสิบสอง โอเค อันนี้ด้านหน้านะครับ อ่าดึงเลยสุดเลย ไป ดึงสุดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอพี่เขาเดี๋ยวพี่มาบอกแกว่าหารเอง เท่าไหร่
ตรงนี้สิบเมตร หกสิบหก
สิบเมตรหกสิบหกโอเคให้พี่เขาถ่ายไว้เลย อ่า
แต่เราคิดหกเมตรพอดี
อ่าเดี๋ยวเรามาเอามาบวกลบคูณหารอ่ามาตรงกลาง มาตรงกลางเลย เดี๋ยวให้พี่เขาดู ริมสุดนะครับพี่ได้สิบเมตรหกสิบหกเซนติเมตรนะครับ อ่ากลาง ตรงกลางเลยที่เว้าออก เท่าไหร่
หกเมตรยี่สิบห้า
หกเมตรยี่สิบห้านะครับพี่อ่าหกเมตรยี่สิบห้านะครับอ่าพี่ถ่ายไว้เลย
สามสาม
อ่า มาหัวแหลมเลย เท่าไหร่
เจ็ดเมตรสิบห้า
เจ็ดเมตรสิบห้าอ่าปลามาคูณกัน ได้เท่าไหร่ อันนี้จุดกันสไลด์นะครับผมผมดึงตรงให้เลยนะครับ นี่ฮะไม่ได้โค้งตามไม่ต้องโค้งดึงดึงตรงมาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววัดกลางเลยหาเลย เท่าไหร่
สิบสามเมตรสิบสาม
สิบสามเมตรสิบสามเมตร จุดสิบสามเซนติเมตรโอเค
พอดีนะ
อันนี้พาจุดศูนย์กลางเลยนะครับกี่เมตรนะ
สามเมตร
สามเมตรครับ
สามเมตรโอเค
สิบสามเมตรสิบสาม
อันนี้ฝั่งทางเข้ามานะครับผมถ้าอยู่ด้านในก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามเมตรจุดสิบสาม
อ่าเท่าเดิม
แต่หน้านี่แหละ
เท่าไหร่
สามเมตร
สามเมตรนะครับพี่เท่ากันเนาะสองฝั่ง โอเคเรียบร้อยครับ
หกจุดสองห้า เจ็ดจุดหนึ่งห้า
เอามาคูณกันดิ
อะไรสิบจุดหกหก หกจุดสองห้า เจ็ดจุดหนึ่งห้า ยี่สิบสี่จุดหกแป๊บนึงนะพี่
อืม
ยี่สิบสี่ หก หารสาม หารสาม แปดจุดศูนย์สอง
อ่าเฉลี่ยเลยนะครับพี่ กลางหัวท้ายเนี่ยเท่ากับแค่แปดเมตรนะครับ โอเค
โอเคคิดแปดเมตรเนาะ
อ่า
โอเคค่ะ